รถถังรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในวงการยุทโธปกรณ์ยุคปัจจุบัน คงหนีไม่พ้น T-55M เวอร์ชันปี 2026 ที่ถูกพัฒนาใหม่โดยยังคงพื้นฐานจากรถถัง T-55 ดั้งเดิมแต่เสริมด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคพร้อมระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในสนามรบ ถึงแม้ T-55 จะเป็นรถถังที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แต่เวอร์ชัน T-55M ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่แทบทุกจุด โดยเฉพาะการอัปเกรดชุดเกราะระบบควบคุมการยิงและการป้องกันแบบ Active ที่ทันสมัย ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการรบ แต่ยังยืดอายุการใช้งานของแพลตฟอร์มเดิมให้นานขึ้นอีกหลายสิบปี รูปลักษณ์ภายนอกของ T-55M ปี 2026 ยังคงกลิ่นอายของโครงสร้างคลาสสิก แต่มีการเสริมเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA Explosive Reactive Armor รอบคันพร้อมด้วยระบบป้องกันเชิงรุก APS Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือกระสุนต่อต้านรถถังก่อนจะกระทบตัวรถ ช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้ลูกเรือในสถานการณ์ต่อสู้ที่ดุเดือด ในส่วนของระบบขับเคลื่อน T-55M ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบใหม่ให้กำลังมากกว่า 850 แรงม้า ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมถึงเกือบ 2 เท่า พร้อมระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและมั่นคงทั้งบนถนนและในภูมิประเทศขรุขระ ระบบอาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร ที่ได้รับการปรับแต่งให้แม่นยำมากขึ้น พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิทัล และระบบเล็งเป้าด้วยกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังแบบลำกล้องเดียวได้อีกด้วย ภายในตัวรถ T-55M ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ควบคุม กล้องตรวจจับ 360 องศา และระบบสื่อสารดิจิทัลที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นแบบเรียลไทม์ ทั้งหมดนี้ทำให้ T-55M ไม่ได้เป็นเพียงรถถังเก่าอัปเกรด แต่กลายเป็นอาวุธอัจฉริยะที่สามารถใช้งานร่วมกับกองทัพยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับปรุง T-55M ครั้งนี้ไม่ได้มีไว้แค่การเพิ่มขีดความสามารถ แต่ยังคำนึงถึงงบประมาณและความพร้อมของประเทศที่ยังมี T-55 รุ่นเก่าในคลังเป็นจำนวนมากทำให้สามารถอัปเกรดรถถังเดิมให้กลายเป็น T-55M ได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่าการจัดหารถถังใหม่จากศูนย์ อีกทั้งยังมีเวอร์ชั่นไร้คนขับที่ใช้ระบบควบคุมระยะไกลและ AI สำหรับภารกิจเสี่ยงสูงเช่นการรุกทะลวงแนวหน้าการลาดตระเวนหรือการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งถือเป็นการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับโครงสร้างคลาสสิกได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่า T-55M จะไม่ใช่รถถังหลักระดับ tier 1แบบ Leopard 2 หรือ Abrams M1A2 แต่ในแง่ของความคุ้มค่าความง่ายในการบำรุงรักษาและการปรับตัวเข้ากับสมรภูมิที่ซับซ้อน รถถังรุ่นนี้ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศทั่วโลก 2026 T-55M จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การฟื้นคืนชีพทางทหารจากอดีต สู่อนาคตด้วยเทคโนโลยีที่ไม่หยุดนิ่ง และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่จำกัดอยู่แค่กรอบของยุคสมัย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Full Gass แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวเด็ดๆจากโลกยานยนต์และยุทโธปกรณ์สวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นมีเสียงหรือซับไทยประกอบบอกได้เลยนะครับ